การได้ยินได้ฟังมาจากหลวงปู่มั่นและปฏิบัติกับหลวงปู่มั่น และหลวงปู่กงมาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากและเต็มไปด้วยความรู้ที่หลวงพ่อได้ศึกษามา จึงกลายเป็นตำราที่เขียนขึ้น สมัยที่หลวงพ่ออยู่กับหลวงปู่มั่นเนี่ยหลวงพ่อถามว่า ผมเนี่ยอยากจะสอน คนทั่วโลก ให้เขาได้รับความสุข ควรจะทำอย่างไร หลวงพ่อมั่นท่านบอกว่า ถ้าต้องการจะให้โลกสงบ ต้องสอนสมาธิขั้นพื้นฐานธรรมดาโลกมีโลกก็ต้องมีความขัดแย้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี่ แม้ว่ามันจะเป็นความขัดแย้งที่ใหญ่โตมโหฬาร ถ้ามีสมาธิสมาธินี่จะผลิตพลังจิต พอเมื่อสมาธิผลิตพลังจิตได้พลังจิตก็จะเข้าควบคุมจิตใจได้ทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ไม่แตกร้าวทำให้สังคมเป็นสุขไม่แตกร้าวทำให้ประเทศเป็นสุขไม่แตกร้าวทำให้โลกเป็นสุขไม่แตกร้าว
หายตื่นเต้นนะครับไม่น่าเชื่อว่าร้องเพลงมาไม่รู้เป็น กี่หมื่นครั้งไม่ตื่นเต้นเท่าครั้งนี้นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าที่ รายล้อมรุ่งอยู่เนี่ยนะครับผมก็คือผู้ที่มีพลังจิตและก็ผู้ที่มีใจเป็นบุญนะครับกระแสแห่งตรงนี้นะครับมันก็คงจะทำให้ นะครับเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นจริงๆนะครับมีเรื่องที่จะพูดเยอะฮะ แต่ว่า3 นาทีก็อาจจะมีเกินนิดหน่อย <laughs> นะครับผมถ้าถามว่ามาเรียนแล้วได้อะไรนะครับดีใจมากครับหลังจากที่มาเรียนสมาธิได้อะไรบ้างต้องบอกตรงนี้ครับได้ชีวิตใหม่ ได้ใจใหม่ชีวิตใหม่ นะครับแต่ก่อนไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาทำไมไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหนนะครับเรียนจบ3เล่มสามารถบอกกับตัวเองได้นะครับแล้วก็บอกว่านะครับ พระอาจารย์หลวงพ่อเคยเทศบอกว่า ชีวิตเนี้ยการที่จะเกิดมาเป็นคนเนี่ยมันยากจริงๆมันยากมากเพราะนั้นเมื่อมีโอกาสแล้วทำไมเราไม่สะสมบุญเอาไว้ ทำไมไม่สะสมบุญเพราะนั้นมีเวลาครับผมก็ฝึกฮะ ได้น้อยได้มากเอาไว้ก่อนครับวิธีสาสมาธินะครับหรือไม่เดินทางไปคอนเสิร์ตไปรถนะครับก็พุทโธตลอดนะครับขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำนะครับก็บอกตัวเองตลอดแต่ก่อนนี้คำว่าทำไมมันเยอะฮะเพ่งโทษคนอื่นทำไมคนนู้นต้องเป็นอย่างนี้คนนี้ต้องมองเราอย่างนี้คนนี้ต้องดูถูกเราคนนี้ทำไมต้องอิจฉาเราคนนี้ทำไมต้องนินทาเราเยอะอยู่ในหัวฟุ้งซ่านมากเหมือนที่พระอาจารย์ ด็อกเตอร์นะครับพระครูประหลัดบอกเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับพระอาจารย์ครับมิจฉาสมาธิ ครับผมนั่นแหละครับผมพอมาเรียนแล้วอารมณ์เย็นขึ้นนะครับผมอารมณ์เย็นขึ้นแล้วก็มีเหตุมีผลมากขึ้นนะครับอยากให้ทุกคนสะสมบุญกันแล้วก็นะครับมีข่าวดีด้วยนะครับผมเป็นสะพานบุญให้กับ น้องคนหนึ่งซึ่งไม่คาดว่าจะมาเรียนกับเราในรุ่น44ที่วัดศรีรัตนธรรมารามนะครับผมคุณฝนธนสุนทรครับเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อด้วยครับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้ววันนี้มีสิ่งที่จะพูดอีกเยอะแยะเลยนะครับผมก็ขอกราบอำนวยอวยพรนะครับให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญด้วยบารมีของพระอาจารย์หลวงพ่อประสิทธิ์ประสาทพรให้ทุกคนนะครับสำเร็จสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ